มานานพอสมควรนะครับก็ถามว่าปัญหาเราก็รู้เรื่องปัญหาของเรานะครับปัญหาในพื้นที่เนี่ยโชคดีว่ามีทีมงานที่เขาทำตรงนี้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานสคสกหรือสสเนี่ยงั้นประเด็นของปัญหาต่างๆหรือการนำไปสู่การแก้ปัญหาไม่กังวลเพราะว่า ทีมนั้นก็ยังอยู่นะครับท่านสกสคก็ยังเข้มแข็งอยู่นะครับที่ปรึกษาหรือว่าผู้ช่วยสสการุณโหสกุลก็ยังมาช่วยเราอยู่หรือแม้กระทั่งท่านสสการุณที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่ก็ยังสามารถให้คำปรึกษาในเรื่องของพื้นที่ที่เป็นเป็นพื้นที่ที่เขาเกิดพื้นที่ที่เขารู้จักมากที่สุดเนี่ยก็ยังคงอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างสบายใจว่าเราทำงานบนพื้นฐานของการมีข้อมูลและการทำงานอย่างต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นแรกๆกลัวเรื่องนี้ที่สุดหลังจากมาเริ่มทำงานด้วยกันเนี่ยรู้เลยว่า โชคดีที่สุดที่ได้ทำงานกับทีมงานนี้ก็เตรียมพร้อมสับไว้ให้เราอยู่แล้วเนี่ยมันแค่ทำงานต่อให้ดีที่สุดแค่นั้นเองแล้วก็ต่อยอดนโยบายดีๆของรัฐบาลที่มีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการจะทำให้ประเทศไทยเป็น center ของ เอ อี ซี เนี่ยดอนเมืองคือเป้าหมายสำคัญนะครับเพราะดอนเมืองคือประตูสู่กรุงเทพไม่ว่าจะเป็นสนามบินดอนเมืองที่กำลังจะกลับมาใหม่และใหญ่กว่าเก่าไม่ว่าจะเป็นชุมทางรถไฟที่เป็นรถไฟความเร็วสูงไปทั้งเชียงใหม่หรือโคราชชุมทางก็อยู่ที่นี่รถไฟฟ้าสายสีแดงก็มาที่นี่โทเวที่จะต้องตัดใหม่ข้ามไปสู่เขตนอกของกรุงเทพมหานครก็ต้องเริ่มที่ ดอนเมืองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ดอนเมืองจะเป็นประตูสู่กรุงเทพอย่างแท้จริงเราต้องภูมิใจตรงนั้นงั้นสาธารณูปโภคต่างๆที่จะต้องเกิดขึ้นจากประชาชนประชากรที่จะต้องเข้ามาอยู่พร้อมกับความเจริญที่มันจะตามมาเนี่ยมันก็ต้องวางแผนให้เรียบร้อยว่าเอาละตรงนี้มันจะต้องมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่อยู่ตรงไหนนะครับจะมีสวนสาธารณะจะมีสนามกีฬาจะมีสาธารณูปโภคและมีสิ่งต่างๆที่เกิดมาพร้อมกับชุมชนที่กำลังจะเติบโตอย่างอย่างอย่างไม่หยุดยั้ง ก็ถ้ามีโอกาสได้ได้มีโอกาสเข้าไปรับใช้หรือว่าทำเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวดอนเมืองเนี่ย ก็ทำงานได้เลย ครับ
เตรียมตัวที่จะทำงานแล้ว แต่ว่าเตรียมตัวที่จะหาเสียงแล้วหรือยังคะ
โอ้หามานานแล้วหามาหามาหลายวันตั้งแต่ก่อนจะมาสมัครนะครับและที่สำคัญที่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้แปลกเลยเพราะว่าหาเสียงมาตั้งแต่สมัยคุณหญิงสุดารัตน์ลงผู้ว่ากทม คุณปวีณาหงสกุลคุณประภัสหรือแม้กระทั่งตัวเองนะครับหรือคุณพงศพัฒน์คุณการุณคุณพิมชนา ผมผมมาหาเสียงเขตนี้ให้กับคนอื่นมากมายและส่วนตัวของตัวเองตอนลงผู้ว่ากทมหาเสียงที่นี่บ่อยครับแล้วก็ ภูมิใจมากที่คะแนนของที่นี่ ผมเป็นคนนำผมชนะเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่นี่ มันก็เลยกลายเป็นว่าผมไม่ได้ไม่ได้แปลกใหม่กับกับการหาเสียงที่ดอนเมืองเลย ได้เลยชิวๆ จริงใจ นำเสนอว่าเราจะทำอะไรนะครับสิ่งที่ดีอยู่แล้วไม่เปลี่ยนแปลงจะต่อยอดขึ้นไปให้เรื่อยๆถ้ามีโอกาสทำอะไรได้เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือทำงานกับรัฐบาลมานานนะครับทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ในในรัฐบาลก็มานานเชื่อว่าสิ่งที่เราจะสะท้อนไปให้ท่านต่างๆทุกภาคส่วนได้เห็นเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะกลับมาที่เขตดอนเมือง ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานเป็นวันสุดท้ายนะครับที่ถูกเรียกว่าเป็นสสเพราะเมื่อวานเพิ่งได้ลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อวันนี้เป็นอดีตส่วนจะได้กลับมาเป็นสสหรือไม่ก็ต้องฝากไว้กับพี่น้องชาวดอนเมืองด้วยว่าจะสามารถทำให้แซมคนนี้กลับมาเป็นสสได้อีกครั้งหรือไม่จริงๆกลับมาก็คือเสมอตัวนะเป็นสสเหมือนเดิมแต่ผมทุ่มเทเพราะรู้ว่าดอนเมืองอีกสองปีเนี่ยไม่มีใครดูแลแล้วใครเราจะสานต่อสิ่งต่างๆที่เขาทำอย่างต่อเนื่องมายาวนานมันรู้สึกว้าเหวนะครับคนดอนเมืองตอนนี้รู้สึกว้าเหวขาดว่าใครจะเป็นคนดูแลเขาต่อผมละครับ อาสามาดูแลตรงนั้นต่อแล้วอยู่ที่ท่านเนี่ยจะเลือกผมไม่เป็นสสหรือเปล่าขอบคุณครับ
ก็ต้องมาติดตามนะคะว่าเขตดอนเมืองค่ะที่คุณแซมเคยทำคะแนนเสียงได้เป็นอันดับหนึ่งในสมัยก่อนนะคะจะกลับมาได้อันดับหนึ่งแล้วก็เป็นสสอีกครั้งหรือไม่ค่ะ และอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญนอกจากพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะนั่นก็คือคนในครอบครัวนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาให้กำลังใจ คุณแซม
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
คือเราเป็นกองหลังนะคะ ครอบครัวเราต้องมาให้กำลังใจคนในครอบครัวเราก่อนค่ะ ลูกเลิกก็มาด้วยหมด ออกมาในทิศทางไหนก็ไม่สำคัญนะคะ คือยังไงพี่แซมเขาทุ่มเททุกอย่างเต็มที่อยู่แล้วค่ะ เขา จะเป็นสสอะไรเขาก็เต็มที่ค่ะ ของเราหลังบ้านเนี่ยก็คงไม่หนักเท่าคนที่ออกข้างนอกนะคะ ของเราก็ดูแลกันว่าอยู่กันสงบสงบดีคือแบบว่าลูกเลิกก็อยู่ในลู่ในทาง ทุกอย่างอาหารการกินอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราเป็นหลังบ้านนะคะ
รู้สึกภูมิใจในตัวพ่อครับว่าคุณพ่อทำงานเพื่อประชาชนครับ ก็มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อนละกันเราเรื่องอนาคตปล่อยให้มันเป็นไปเลยครับ ก็เราเป็นทางบ้านนะครับ เหมือนที่คุณแม่พูดไปเมื่อกี้ก็ให้กำลังใจพ่อที่บ้านพ่อเหนื่อยๆกลับบ้านมาแล้วก็หาน้ำเย็นๆมาให้ดื่มหิวอะไรก็หาอะไรอร่อยๆมาให้ทานครับ
และนี่ก็คือกำลังใจที่สำคัญจากคนในครอบครัวนะคะคนที่ทำงานเบื้องหน้าโดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองนั้นก็ต้องการกำลังใจจากหลังบ้านที่แท้จริงค่ะเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
ผมเป็นคน เป็นคนยึดเรื่องตรงนี้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นมงคลของชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการได้เลขเก้าของผมวันนี้ถือว่าเป็นเป็นเก้าแห่งมงคลที่จะ สามารถทำให้ผมได้ทำสิ่งที่ผมอยากทำจนประสบความสำเร็จครับตัวเลขเป็นเป็นตัวตัวนำโชคเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นความเป็นมงคลนะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่แพ้หรือชนะหรือจะได้รับเลือกตั้งหรือไม่มันเป็นเรื่องของการทำงานเป็นเรื่องของการที่ได้มีโอกาสได้พบปะพี่น้องแล้วก็บอกว่าเราจะอาสามาทำงานอะไรทำยังไงให้ชาวดอนเมืองของเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นอย่างไรอันนั้นน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะได้รับเลือกตั้งหรือไม่นะครับ
และนอกจากคนในพรรคเพื่อไทยทั้งรัฐมนตรีรวมถึงสสและก็คนในครอบครัวของคุณแซมยุรนันท์ภมรมนตรีที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะคะก็ยังมีกลุ่มคนที่เราเห็นนี่ค่ะก็เรียกตัวเองว่ากลุ่มคนเสื้อแดงค่ะมาร่วมให้กำลังใจคุณแซมด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขามาจากไหนกันบ้างแล้วก็ที่เขามาวันนี้คืออยากจะให้กำลังใจอยากจะให้กำลังใจอะไรคุณแซม
อ๋อให้กำลังใจนะคะคือแบบว่า เราอยากได้คนดีมาดูแลบ้านเมืองอะค่ะอยากได้คนดีๆคนพูดมากเราไม่เอาค่ะค่ะ
ก็อยากได้แซมมาเป็นเอ่อสสมากเลยเพราะเขาเป็นคนดีมากตั้งแต่เราได้ละครแล้วป้าก็ชอบเขาตั้งเด็กๆเลยเนี่ยชอบรักเขามากเลย <laughs> ชอบมากเลย
เพราะว่าเพราะว่าเขาหล่อหรือเปล่า
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะไม่ใช่อย่างนั้นนิสัยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอ เขาเป็นคนเรียบร้อยนะ
นิสัยค่ะ เราไม่มีว่าให้ใครไม่มีกระแนะกระแหนใครพูดเรียบเรียบเรียบร้อยมากค่ะน่าจะเลือกเขามารับใช้คนดอนเมืองอะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ไม่เจ้าชู้สู่สาวด้วย
โอ้ยอย่างนั้นเลยค่ะ
รักแซมรักเพื่อไทยนะคะ ก็อยากให้พัฒนาคนดอนเมือง ก็ตอนนี้ชุมชนคือมีปัญหาคือว่าจะโดนเวรคืนบ้างอะไรบ้างตามชายคลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากจะเริ่มมีแล้วค่ะ ตรงเนี้ย
มาดูว่าที่สสที่หล่อด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่น่ารักด้วยวันนี้อยากจะให้กำลังใจอะไรคุณแซมคะ
อยาก อยากให้คุณแซมสู้ๆแล้วก็อยากให้ได้ด้วยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อะไรถึงคิดว่าคุณแซมน่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คะ
ก็ มองดูรู้สึกว่าประชาชนชอบเยอะค่ะ ค่ะชอบเยอะ เพราะว่า ยาวความเจริญมาเข้าดอนเมืองด้วยค่ะเพราะว่าเท่าที่อยู่มาก็สสการุณหงสกุลก็ช่วยมาตลอดเลยค่ะเขาดีเขาเป็นคนดีจริงๆค่ะ หาเสียงก็ไม่เคยโจมตีใครด้วยธรรมดาเลย ให้พ่อแม่มาช่วยสนับสนุนผมหน่อยครับ ก็ไม่เคยโจมตีและไม่เคยด่าใคร ประชาชนถึงได้ชอบ เขาน่ารักมากค่ะ การุณนี่ถึงจะเป็นคนโมโหร้ายก็จริง แต่ว่าเขาก็มีเหตุผลนะคะ ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าอะไร ประชาชนถึงได้รักเขาค่ะ
เราชื่นชอบอะไรในตัวคุณแซมคะ
เป็นคนจริงใจกับงานค่ะ พูดจริงทำจริง ค่ะ แล้วก็รักประชาชน ไม่หนือเนื้อหนือตัว นี่มีบ้านอยู่ที่นี่แต่ตัวอยู่ ดินแดง <laughs> ก็เลยตามมาเชียร์ให้กำลังใจคุณแซมค่ะ
และนี่ก็คือกำลังใจทั้งหมดของคุณแซมยุรนันท์ ภมรมนตรีนะคะว่าที่สสจะบอกว่าว่าที่สสในเขตดอนเมืองก็อาจจะพูดได้นะคะเพราะว่าคะแนนเสียงเนี่ยจากอดีตค่ะคะแนนเสียงของคุณแซมมาเป็นอันดับหนึ่งในเขตนี้ค่ะรวมถึงณจุดจุดนี้ค่ะก็มีคะแนนเสียงที่มากมายเหลือเกินค่ะจากคะแนนเสียงที่มาร่วมเชียร์ในวันนี้ก็อาจจะพอทำให้เราได้เห็นว่าคุณแซมนั้นมีศักยภาพในการพัฒนาในเขตพื้นที่ดอนเมืองค่ะสำหรับในช่วง วันเลือกตั้งนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะไปเลือกตั้งในวันที่ สิบหก เพื่อที่จะลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจคนดีมีฝีมืออย่างคุณแซมยุรนันท์ ภมรมนตรีในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ก็เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
และแน่นอนท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวดอนเมืองย้ำอีกครั้งนะครับแปดมิถุนายนเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็สิบหกมิถุนายนเป็นวันเลือกตั้งจริงครับส่งกำลังใจให้กับพรรคเพื่อไทยที่ทำพื้นที่เขตดอนเมืองมาอย่างยาวนานนะครับไม่มีอะไรเกินกว่าระบอบประชาธิปไตยใช้เวลาหน่อยแต่วันนั้นจะมาถึงครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับฝากหมายเลขเก้าคุณแซมยุรนันท์ ภมรมนตรีเข้าคูหากาเบอร์เก้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ